นะค่ะา50บาสทเขาเรื่องเลยค่ะเพราะความห่างนี่แหละคนก็เลยแบบลืมไปรลืมไปเรื่องว่าเราตะบันรักกันอีกแล้วอีกรอบเอ่อไม่รู้จะต่ออะไรเลยมันก็ปกติปกติค่ะทุกคนรักยังเหมือนเดิมใช่ไหเหมือนเดิมปกติค่ะอืมอาจจะพ้นเว่าที่เห็นเข้าใจต่างประเทศมาแล้ว อาจจะด้วยค่ะเพราะว่าพี่เคนไปเรียนก็เดือนครึ่งค่ะก,ก็ไปเรียนเหมือนแบบว่าหาความรู้เพิ่มเติมเรื่องภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราเราก็ไม่ได้แบบบินไปหาเขาด้วยใช่ใช่ค่ะไม่ได้บินไปหาค่ะเพราะว่างานหนูก็เริ่มเปิดกล้องแล้วมันก็เลยเวลาไม่ไม่ตรงกันเลยค่ะแล้แบบไม่ได้เฟ้าเดาวด้วยกันด้วยอะไรใช่ใช่ค่ะปีนี้ก็คือเหมือนแบบค่อนข้างต่างคนต่างอยู่เพราะว่าต่างคนต่างมีแพลนของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคู่เราเป,ไป็นคู่ที่ปแปลกแบบว่ามันจเจอเงียบก็เงียบไปเลยพอพอมันจะมีภาพรวมก็มีอ <S <S ใองที่หวาน่นเห็นก็เลยแบบสงสัยว่ามันแปลกไปไหมแบบช่วงนี้ก็ไม่ไม่แปลกนะคะอาจจะด้วยความที่ความสัมพันธ์มันค่อนข้างแบบคบกันมานานมากๆแล้วด้วยความที่อายุต่างคนต่างก็เริ่มเยอะแล้วมันเลยมีเหมือนกิจกรรมของไครของ,ของมา ิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบความรับผิดชอบมันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยอาจจะไม่ได้เหมือนใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะเหมือนเราโฟกัสกับหน้าที่การงานของเราซะส่วนใหญ่อาจจะด้วยความตรงนี้เราก็เลยไม่ได้มีค่าคู่ไม่ได้ทํากิจกรรมร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะที่ไม่ได้เจอกันไม่ได้เป็นปัญหาสหรับพวกเราใช่ใช่ไม่เป็นปัญหาค่ะเพราะมันพอเวลามันมีข่าวอะไรแบบนี้ออกมาเราไปคุยกับเพียนไหมว่า อ๋อไม่ค่อยคุยเลยค่ะส่วนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้คุยเรื่องแบบข่าวที่เกิดขึ้นหรืออะไรที่เกิดขึ้นเลยค่ะ,ออะเหมือนเราอาจจะไม่ได้โฟกัสคืออย่างอันนี้ก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าแบบว่าอ๋อแบบเขาเข้าใจว่ามีขาวว่าวเราก็เพิ่งรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่โดยปกติเราจะไม่ค่อยได้คุยกับไ,ได้คุยกันอยู่แล้วเรื่องเกี่ยวกับข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สถานะมันก็เป็นแบบเหมือนเดิมเรื่อยๆืๆเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปค่ะจากราชาลีการรชัยกับอีสานรามย์อ๋อถ้าที่ไปรอบเนี้ยค่ะคือแทบจะไม่ค่อยได้คุยกันเลยใช่ค่ะไม่ได้คุยกันคุยแค่แบบว่าตอนตื่นก็ทักจะนอนแล้วก็ค่อยทักอะไรเงี้ยมันจะเป็นฟิลประมาณนี้แต่ระหว่างนันก็จะไม่ค่อยได้คุยเหมือนด้วยความมันยุ่งด้วมันมีความเชื่อใจไว้ใจกัน ปกติปกติเลยค่ะแต่อาจจะอย่างที่บอกคือด้วยความที่คนนึงคบมานานแล้วเราอาจจะไม่ได้โฟกัสในหัวความจำบพานเราโฟกัสกับเรื่องงานบางทีเราก็ลืมไปเลยว่าแบบโอ้ใช่ค่ะกี่ปีแล้วเจ็ดแล้วค่ะเจ็ดแล้วค่ะมันเป็นสถานะที่มันเพลินเหรอลูกมันเป็นสถานะแบบว่ามันเคยชินความรู้สึกหนูทั้งหนูกับพี่เคงก็จะรู้สึกเคยชินไม่ใช่เฉยชาใช่ไหมเฉยชายม่เคย อาจจะด้วยความที่ชิลทั้งคู่เลยรู้สึกว่าเอนจอยกับการออใช้ชีวิตกับตัวเองก็เออหนือ้สึกว่าดีเหมือนกันนะคะ มีเหมือนกันที่แบบว่าไม่ได้กดดันตัวเองคือเหมือนก่อนหน้านี้มันใช้ชีวิตแบบด้วยความสําคัญโฟการที่ความสําคัญตลอดแต่ก็จุดหนึ่งหนูรู้สึกว่าพอเราโตขึ้นเรามีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นเหมือนพอเราได้ใช้เวลากับตัวเองมากขึ้นเรารู้สึกว่าเออมันคนที่จะมีเวลาให้กับตัวเองบ้างเหมือนพี่เขาก็รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเขาก็แฮปปี้ต่างคนต่างมีเวลาของตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นค่ะใช่เป็นเป็นเลยรู้สึกว่าการที่จะต้องห่างกันไม่ได้มีปัญหาใน ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของหนูกับพี่เคเลยรานต่างคนต่างรู้สึกว่ามันมันโอเคเฮ้ยเอ็นถาว่าเราเดี๋ยวเขาไปต่างประเทศคนเดียวก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ใช้ชีวิตของเขาบ้างเราก็ใช้ชีวิตของเราบ้างอะไรเงี้ยพี่เคเกลับมาชะนีอะไรวานๆแบบสรุปของเมย์นิดนึงไหมงไม่รู้เลยอ่ะค่ะ เอ่กางมกรานี้ค่ะใช่ค่ะมัมีดีไหมของฝากไหมมีมีค่ะบอกไปซื้ออันนี้ให้หน่อยไปดูอันนี้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยฝากซื้อเพราะวันที่ที่ไทยมันไม่มีะมอะไรอย่างเงีง้ยค่ะเอ๊ะเพื่อกลัวไหมกับการที่ว่าเราตอนนี้ต่างคนต่างใช้ชีวิตอย่างต่างคนต่างกูกลัวกับวันนึงแบบความสัมพันธ์มันจะแบบว่าจุดจางแล้วมันห่างกันเองจริงๆก็เหมือนมันน่าจะเลยจุดนั้นมาแล้วที่ความกลัวเหมือนอาจจะเพราะด้วยความตอนนั้นเราเด็กเราเลยโฟกัสกับความสัมพันธ์ เราว่าเราอยากจะคบกันไปตลอดรอดฝั่งแบนี้ใช่ไหมคะแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งรู้สึกเริ่มโตรเราเลยรู้สึกว่าอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดแล้วแค่ทำณปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดสุดท้ายถ้าความสำคัญมันไม่เวิร์กหรือมันไม่รอดอย่างเงี้ยเราก็เราก็ยอมรับแล้วก็ปล่อยวางเหมือนเราแบบ เหมือนเราเข้าใจเข้าใจมากขออึ้นเ้ยแสดงว่าเอเตอร์เคยผ่านจุดหงหดงิคุยผ่านมาหมดแล้วใช่เออคยผ่านมาหมดแล้วค่ะเรารู้สึกว่าเออมันเป็นประสบการณ์พอเราโตขึ้นเราเลยรู้สึกว่ามันมันยังไงก็ได้แค่ขอให้ทําวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอเราเคยคุยกันไหมว่าถ้าวันหนึ่งเราต่างกี่ต่างไม่รู้สึกแล้วค่ะรายการหรืเราจะคุยกันแบบสิ่งนี้ไหมไม่ไม่เคยมานั่งคุยอย่างนี้ว่าบอกว่าถ้าไม่รู้สึกอะไรแล้วมานั่งคุยกันแต่ว่าเหมือนรู้ มือนมันรู้ด้วยตัวเองค่ะเหมือนต่างคนเขาโตขึ้นมันก็รู้ด้วยตัวเองค่ะอะไรนะคะที่บ้านรู้สึกว่าคบกันนานมีธุรกิจบ้างไหมอย่างมีขายสินค้าอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีเลยค่ะเออเหมือนพ่อคุณแม่หนูก็ยังรู้สึกว่าเออมันยังไม่พร้อมเหมือนการงานเราก็เพิ่งเหมือนเริ่มได้กลับมาทำหลังจากโควิดอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากโฟกัสเรื่องงานให้แบบเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะไม่ได้คบกัน l o ใช่ใช่ค่ะโอเคค่ะครับ,บ,รบตลอดเลย